สวัสดีค่ะท่านผู้ชมแอดมินหนูน้อยสวัสดีแล้วค่ะเด้อมาแล้วท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC ทางช่อง YouTube ทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อ เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้หนูน้อยสิพาพ่อแม่พี่น้องมาตามตอนลาวพัฒนา ปู่สังขะเด้อค่ะเด้อมาก่อนหมู่เลยท่านผู้ชมปู่สังขะ เอาท่านผู้ชมก่อนจะไปเบิ่งแนวทางของปู่นะคะเนาะ มาเบิ่งก่อนท่านผู้ชมงวดเมื่อวานนี้มีท่านใดเขาแน่ลาวพัฒนา ลาวพัฒนาปู่สังขะเมื่อวานนี้เลขเด่นกลับมาแล้ว คุณพ่อคุณแม่ เลขเด่นปู่9กับ0เข้าไปที่ เด่นเก้า คันแม่นหลุดเก้ากับหลุดศูนย์ก็สิได้อยู่เนาะท่านผู้ชม แต่ว่าเมื่อวานนี้หนูน้อยบ่ได้แทงเด้อค่ะเด้อบ่ได้ลงสนามท่านผู้ชม เสียรัฐบาลไทย มีท่านใดโชคหมานบ่ท่านผู้ชมลาวพัฒนาเมื่อวานนี้ ท่านใดถืกยินดีนำเด้อค่ะเด้อแอดมินหนูน้อยกับเขาป่าเขาดงคือเก่านั่นล่ะท่านผู้ชม หาทางออกบ่พอ เป็นเดือนละท่านผู้ชมจนสิสิ้นเดือนละลาวพัฒนาทั้งลาวทั้งไทยบ่หมานท่านผู้ชม สงสัยหนูน้อยสิได้ไปเฮ็ดบุญอีหลีละท่านผู้ชมสวย เลขเจ้าของบ่เอาไปเอาเลขผู้อื่น ท่านผู้ชมลาวพัฒนาของปู่สังขะ ปู่บอกว่าเลขสิเบิ่น เลขสิเบิ่นกลาง บ่เบิ่นกลางท่านผู้ชมเบิ่นท้าย944ปู่ว่ามันสิออกคือจังหวัด449เลขออก944ไหมท่านผู้ชม เอางวดนี้มาตามต่อเนาะค่ะเนาะว่าเลขสิเบิ่นหรือจังใด คลิปนี้หนูน้อยสิมาว่างลาวพัฒนาปู่สังขะเด้อค่ะเด้อแต่ก่อนจะไปเบิงกะมาเบิงแต่ละสำนักก่อนเนาะค่ะเนาะว่ามีสำนักใดเขาแน่ท่านผู้ชมเมื่อวานนี้เลขออก994ข้างล่าง29 29ไหมท่านผู้ชม เลขปู่จับให้990น่าเสียดายเนาะค่ะเนาะ ออก944 2944บ่ท่านผู้ชมเลขออกมานี่2944ต่อมาอาจารย์ต่อย เลขอาจารย์ต่อยวิ่งรูดบอมาเด้อค่ะเด้อวิ่งรูดบอมาท่านผู้ชม เลขติดเขาอยู่เด้ท่านผู้ชมเลขติดอาจารย์นี่คือเขาดีแท้ท่านผู้ชมเขาดีอยู่เด้ ติดทุกงวดเลยท่านผู้ชมเลขติดอาจารย์ต่อย เลขดับ ดับอยู่แต่0 2ดับบ่อยู่2ดับบ่อยู่เด้อท่านผู้ชม ดับอยู่แต่0 งวดหน้าตามตัวเนาะค่ะเนาะ พ่อสาแก้ว เลขหลุดพ่อสาแก้วบ่มาท่านผู้ชม เลขหลักหน่วยยังมา เลขหลักหน่วยมาเก่าท่านผู้ชม เลขหลักหน่วยของพ่อมาอยู่เก่า เลขออก29เนาะค่ะเนาะ เอางวดหน้าตามต่อท่านผู้ชม แม่นาง เลขติด เข่าอีกแล้วท่านผู้ชม เลขรูดเข้าไปที่รูด2พ่อแม่พี่น้อง FC แม่นางได้อีกแล้วนี่ท่านผู้ชมหนูหน่อยบ่ได้เด้อค่ะเด้อ4กับมาเด้อท่านผู้ชมตะวันเป็นเบิ่น หนูหน่อยว่าแล้วเมื่อวานนี้ถ้าท่านใดมัก4เก่าอย่าซื้อใส่กัน ไปคนละทางเห็นบ่ท่านผู้ชมมาทั้งสองตัวไปคนละทางเมื่อวานมีจักสำนักท่านผู้ชม1 2 3 4 5สำนัก 5สำนักกับของหนูหน่อยท่านผู้ชมของหนูหน่อย เข้าไปที่ เด่นเก้า เมื่อวานนี้เลข6ตัวนี่จับคู่วิ่นกันบ่ได้เด้ท่านผู้ชมนอกจากเขาสิเอา4 4ไปจับใส่กัน มันเบิ่นท่านผู้ชมมันเบิ่น เลขติดเข่า4 2ตัวมา1ตัวมาจนได้ มา4เด่น2ตัว สูตรที่2บ่มา เด่น2ตัวไม่มาด้วยกันมาทั้ง2ตัว แต่ไปคนละทางเห็นบ่ท่านผู้ชมมาทั้ง2ตัวแต่ไปคนละทาง พ่อแม่พี่น้องอย่าซื้อใส่กัน ถ้า46จังสีได้47ได้96ได้97ได้ที่หนูน้อยจับคู่ไปให้เนี่ย ได้แต่49ซื้อใส่กันไม่ได้เด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่เขามาแล้วฟังหนูหน่อยบอกให้จบแล้วก็อ่านหมู่นี้นำเด่น2ตัวไม่มาด้วยกันถ้าไปกับไปคนละทาง890 746จับกันบ่ได้จับวิ่นกันบ่ได้ท่านผู้ชม เอาไว้งวดหน้าตามต่อเนาะค่ะเนาะแอดมินหนูหน่อยทยอยลงให้เด้อค่ะเด้อ แอดมินหนูหน่อยขอขอบคุณทุกเซียนทุกสำนักเด้อค่ะเด้อลาวพัฒนาท่านผู้ชม ต่อมาเบิ่งของปูกันเลยเนาะค่ะเนาะ ปูสังขะ คลิปหน้าก็จะลงของพ่อสาแก้วเด้อท่านผู้ชมพ่อสาแก้วมาแล้ว ปู่สังขะนะคะมาฟังน้ำกันท่านผู้ชมงวดนี้เป็นจังใดเลขปู่สังขะหนูน้อยขอขอบคุณแนวทางปู่สังขะเด้อค่ะเด้อ เอามาเบิ่งกันเลยท่านผู้ชมเมื่อวานนี้หนูน้อยเขาป่าเขาดงลาวพัฒนาบ่ได้ลงรัฐบาลไทย ท่านใดถือยินดีนำเด้อค่ะเด้อทั้งไทยทั้งลาวท่านผู้ชม ลาวพัฒนา ประจำงวดวันที่ 20 นะคะเนาะ 20/1-68 คลิปนี้อัดตอนเที่ยงท่านผู้ชม หิวข้าว มื้อเช้ากินกาแฟบ่ทันได้กินข้าวอยู่ท่านผู้ชมเป็นสั่นๆพ่อแม่พี่น้องกินข้าวเที่ยงกันยังน้อหนูน้อยบ่ทันได้กินอยู่ เป็นสั่นๆคันกินกาแฟสิเป็นสั่นๆจังซี่ล่ะท่านผู้ชมบ่กินข้าวหนูน้อยกำลังนึ่งข้าวเหนียวอยู่ ปู่สังขะนะคะเลขเด่น เลขเด่นงวดนี้นะคะ เด่น1กับ2มา1ตัวนะคะ กอดคอกันมาได้เด้อค่ะเด้อ กอดคอกันมาได้นะคะ เด่น2ตัวมา1ตัว เลขของปูหนูหน่อยวางมา7งวดแล้วเด้ท่านผู้ชมวางมา7งวดหลุดเพียง1งวดนะคะ สำหรับแนวทางเลขเด่นแต่ว่าจับคู่ ของปู ยังบ่ท่านได้ผ่านเด้อค่ะเด้อจับจังได้กะบ่ท่านเข้าท่านผู้ชมแต่ว่าเลขเด่นแม่นมากๆเลยเด่นบนล่างเด้อท่านผู้ชม ต่อมาเลขวิน เลขวิน ท่านใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมหนูน้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้นำเนี่ยเด้อค่ะเด้อขอคนละ1ไลค์1แชร์นะคะท่านใดกดแชร์บ่ได้ขอหัวใจคนละ1ดวงเด้อท่านผู้ชมลืมเอิ่นพ่อแม่พี่น้อง เข้ากลุ่มท่านผู้ชมเอาท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่มน้ำโมเนาะค่ะเนาะท่านใดสนใจเข้ากลุ่มไลน์ SID Line NOO1599 นะคะเข้ากลุ่มไลน์ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะมีแนวทางเด็ดๆดีๆวางให้ทางในกลุ่มเด้อค่ะเด้อ ต่อมาเลขวิน 160527เลขวินมี 160 527เลขวินของปูงวดที่ผ่านมากะวินกันบ่ได้เด้อท่านผู้ชมเลขวินมี4ตัว8901แต่ว่าก็อย่าถิ่มเด้ท่านผู้ชมอย่าเผลออย่าพลาด ต่อมาจับคู่ จับคู่นะคะมี05 06 07 15 16 17 25 26 27อ่ะท่านผู้ชม งวดนี้ปู่ว่าเลขไม่เบิ้ล ปู่บอกว่าหนูน้อย ฟังปู่บอกดีๆเด้อ ถ้าปู่บอกว่างวดใดเบิ้ล รูดเบิ้ลเลย งวดว่างหันปู่ก็บอกว่าเลขสิเบิ้ล หนูน้อยก็บ่ได้รูดไว้ งวดนี้ปู่ว่าบ่เบิ้ลเด้อท่านผู้ชม เลขบ่เบิ้ล ต่อมามีชุด3ตัวนำเด้ท่านผู้ชม ชุด3ตัวนะคะ มี012 ปู่ว่าระวัง3ตัวดีๆเด้อท่านผู้ชม คุณพ่อคุณแม่ ระวังเลขปู่เคย3ตัวแตกบ่อย เบิ่งไปเด้อหนูน้อย เบิ่งไป เบิ่งไปให้มันได้จักเดือนก่อนถ้าเบิ่ง3ตัวสิแตกปู่ว่าจังซี่ล่ะท่านผู้ชม ต่อมา027 028 และ029แสดงว่าปู่เน้น2เนาะท่านผู้ชม หนูน้อยว่าปู่เน้น2เด้อ แต่ว่าปู่บ่ได้เน้นเจาะมาเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าหนูน้อยเห็น12 27 28 29ไหมท่านผู้ชม แสดงว่าปู่เน้นไปที่2เนาะคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้แนวทางปู่สังขะท่านผู้ชม ปู่สังขะสุรินทร์นะคะ หนูน้อยขอขอบคุณแนวทางปู่สังขะเด้อค่ะเด้อที่แบ่งปันแนวทางให้หนูน้อยมาลงทางช่อง YouTube ฝากตอนพ่อแม่พี่น้องต่อไป เลขเด่นมี1กับ2นะคะ เลขวิน 160 5 2 7 จับคู่มี 05 06 07 15 16 17 25 26 27 ชุด3ตัวนะคะ มี 012 027 028 และ 029 นะคะเอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ แอดมินหนูน้อยขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม หากท่านใดที่สนใจกาแฟยาสีฟัน แอดไลน์เข้ามาสั่งได้เลยเด้อค่ะเด้อ กาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะคะ มีโมโนกับเขาชะงุ้มนะคะ โมโนบำรุงสายตาเขาชะงุ้ม ช่วยบรรเทาอาการแก้ปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะ อย่างเช่นปวดหลังปวดเอวปวดแขนปวดขามือชาเท้าชาเส้นเอ็นยืดแล้วก็ยาสีฟันนะคะ หากท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปาก ยาสีฟันสกัดจากเห็ดหลินจือและว่านหางจระเข้นะคะ ใช้ได้ตั้งแต่เด็ก 7 ขวบขึ้นไปหลอดละ 190 บาท กาแฟกล่องละ 290 บาทนะคะ 2 กล่องส่งฟรี ยาสีฟัน 2 หลอดส่งฟรีนะคะ เอาพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่สนใจเนาะค่ะเนาะก็ add ID LINE เข้ามาสั่งได้เลยเด้อค่ะเด้อ NOO 1599 นะคะ คลิปนี้แอดมินหนูน้อย ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอให้พ่อแม่พี่น้องเฮงๆ ปังๆ ทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ